มีใครในที่นี้ไหมคะที่เคย มีความฝันตอนเด็กๆ เช่น อยากจะเป็นนางสาวไทย อยากจะเป็น ดารา นะคะ และครูป้อม จะมาบอกวิธีค่ะ ว่าการที่เราจะทำให้ตัวเราเนี่ยเป็นในสิ่งที่เราอยากจะเป็นเนี่ยนะคะ ทาง nlp เนี่ยเขามีวิธีค่ะ วิธีนั้นเรียกว่า act as if หรือสวมบทบาท นะคะ คือ ถ้าสมมตินะคะ สมมติพอดีวันนี้ครูป้อมมาอยู่ที่ร้านที่เจ้าของเป็นนางเป็นอดีตนางสาวไทย ถ้าสมมติว่าเราเนี่ยอยากที่จะเป็นนางสาวไทยนะคะ เราก็ สวมบทบาทเลยค่ะ นี่ค่ะ ใส่มงกุฎให้ตัวเองเลย ใส่มงกุฎให้ตัวเองเลยค่ะ นะคะ ไม่ต้องรอค่ะ ไม่ต้องรอนะคะ แล้วก็เห็นภาพว่าตัวเราเนี่ยคือนางสาวไทยนะคะ แล้วก็คิดพูดทำ เหมือนกับว่าเราเนี่ยมีบทบาทนั้นแล้ว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือวิธีที่ง่ายที่สุดก็คือ หารูปภาพของคนที่เป็น ไอดอลของเรานะคะ เช่นอาจจะเป็นคุณปุ๋ยเป็นคุณอภัสราก็ได้นะคะ มาดูแล้วก็เราก็เลียนแบบท่าทาง นะคะ ที่เนี่ยนะคะมี นอกนอกจากการสวมบทบาทแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือไปในสถานที่ที่ที่ มีลักษณะอย่างนั้นนะคะ เช่นวันนี้ครูป้อมมาเนี่ยนะคะ เป็นร้านของอดีตนางสาวไทย จะมีบรรยากาศ ของ ความเป็นนางสาวไทยให้เรามาสัมผัสค่ะ นี่ค่ะ ตัวไหนคะ นี่ค่ะ มีมงกุฎแล้วก็มีรูป โชว์ใช่ไหมคะ มาอยู่ในบรรยากาศแบบนี้ นะคะ ดู เพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยรู้สึก เป็นอย่างที่เราอยากเป็น มีตัวอย่างนะคะ คน คุณผู้หญิงคนหนึ่งเขาตอนเนี้ย เขาเป็น เป็นพิธีกร ของโทรทัศน์ ช่องหนึ่ง เธอเธอเล่าให้ฟังว่าตอนเด็กๆเนี่ย เธออยากที่จะ เป็น ผู้ประกาศข่าวมาก เธอก็ เข้าไปนั่งในช่องค่ะ แล้วก็ทำท่าประกาศข่าวเหมือน ตัวเองเนี่ยเป็นนักข่าว เป็น เป็นพิธีกร แล้วก็ ตอนเนี้ยเธอก็เป็นพิธีกรที่มีชื่อเสียง ในรายการ ในรายการเกี่ยวกับ การ ดารานะคะ ชื่อดังคนหนึ่งนะคะ ไม่ว่าอะไรก็ตามที่เราอยากเป็นเนี่ยนะคะ ทาง nlp เนี่ยเขาบอกว่าให้เราสวมบทบาทนั้นไปเลย นะคะ เช่นเราอยากที่จะมีบ้าน เราก็ไปสิคะ บ้านที่เราชอบ บ้านตัวอย่าง นะคะ เราอยากที่จะมีรถ เราก็ไปลองขับรถที่เราชอบ แล้วก็คิดว่าตัวเองได้ครอบครองรถคันนั้นแล้ว อย่างตรงนี้ก็เหมือนกันค่ะ สถานที่นี้ก็เหมือนกัน เราก็นึกภาพตัวเองนะคะ ว่าเราเนี่ยเป็นนางสาวไทยละ แล้วก็เราก็กำลังนั่งให้สัมภาษณ์ ประมาณนี้นะคะ พอดีวันนี้ครูป้อมมารับประทานอาหารเที่ยงกับเพื่อนๆนะคะ แล้วก็ได้นัดที่ร้านที่สวยงามแห่งนี้ก็เลยอยากที่จะนำบรรยากาศมาฝากกัน แล้วก็นำข้อคิดของ nlp มาฝากกันนะคะ สวมมงกุฎให้ตัวเองค่ะ อยากที่จะเป็นใครบอกตัวเองค่ะ แล้วก็ ดำเนินการทำตามที่เราฝัน นะคะ ป้อมคนนางฟ้าค่ะ ด้วยรักค่ะ